สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Borhan Diree แมง
สวัสดีครับ ผมนายอมรพันธ์ชอบธรรมนะครับ ครูเทศบาลเมืองตะลุบันนะครับ วันนี้จะมาแนะนำค่าย ลูกเสือนะครับ หรือว่าฐานกิจกรรมลูกเสือนะครับ ของเทศบาลเมืองตะลุบันนะครับ ที่เราได้ทำไว้นะครับ เราจะทำเป็นฐานทางบกหมดเลยนะครับเราจะตัดฐานทางทางน้ำแล้วก็ทางทางอากาศออกนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับของของผู้ได้ได้ได้ใช้ฐานกิจกรรมนะครับ โดยแบ่งเป็น สิบฐานด้วยกันนะครับ ก็จะมีสะพานเชือกนะครับสามเส้น สะพานเชือกสองเส้นนะครับ ฐานไต่ถังฐาน สะพานลิงนะครับ บันไดลิง แล้วก็ทาซาน แอเรียนรันเวย์ แล้วก็รูหนอน ตลกหัวเสาอ่าแล้วก็ถลกหัวเสาอีกอันหนึ่ง สะพานดำสะพานขาวดำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทีละฐานนะครับ แนะนำเป็นทีละฐานขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำฐาน ตรงนี้นะครับก็คือสะพานสองเส้นนะครับ ซึ่ง เรามีเชือกสองเส้นตรงนี้นะครับ ใช้ในการ ข้ามสถานที่ต่างๆนะครับ แต่ตัวนี้เราทำไว้สำหรับฝึกนะครับ ให้นักเรียนนั้น ใช้การทรงตัวนะครับ ในการที่จะข้าม สิ่งกีดขวางต่างๆ หรืออาจจะเป็นแม่น้ำลำคลองต่างๆ ก็ได้นะครับ ซึ่ง นักเรียนสามารถ ทรงตัวตรงนี้นะครับ ไปได้นะครับ สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแขนและขา ครับ ครึ่งชั่วโมง
ฐานนี้มีชื่อฐานว่า ไต่ถังนะครับ ฐานไต่ถังนี้จะฝึกในเรื่องของการทรงตัว นะครับ แล้วก็ฝึกในเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อนะครับ ทั้งกล้ามเนื้อแขนและก็กล้ามเนื้อขานะครับ ฝึกในเรื่องการทรงตัวนะครับ ในการ เดินทางข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเล่นได้ นะครับ ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะครับ แต่จะใช้เน้นในเรื่องของกล้ามเนื้อแขนมากกว่านะครับ เรื่องของการทรงตัว นะครับ ซึ่งฐานต่างๆที่เทศบาลได้จัดทำไว้เนี่ยครับ ก็เพื่อประโยชน์ ให้กับนักเรียน นักศึกษานะครับที่ที่ที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ
จะได้รับการฝึกแล้วครับ
อ่าแล้วก็มือลงถอยกลับไป ทำมันยะห่างพิมพ์ป้ายมาผิด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สำหรับฐานนี้นะครับคือสะพานสามเส้นนะครับ ซึ่งฐานนี้นะครับจะมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเชือกสามเส้น ซึ่งนักเรียนสามารถ ประคองตัวเองนะครับขึ้นไปได้นะครับ ซึ่งเชือก ที่ใช้ในการเหยียบนั้นเราใช้เชือก ยี่สิบแปด มิลนะครับ ซึ่งมีความปลอดภัยสูงมากนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ เป็น พันกิโลนะครับพันกิโลได้เลยนะครับ ซึ่งนักเรียนขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยขึ้นได้เป็นสิบคนเลยนะครับ มีความปลอดภัยสูงมาก นอกจากนี้เชือกสองเส้นที่อยู่ข้างบนนะครับ เราใช้เชือก สิบสอง มิลนะครับ สามารถใช้ในการจับ ได้เหมาะมือสำหรับเด็กนะครับ ก็ มันจะมีความปลอดภัย เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเหวี่ยงนะครับทำให้เด็กสามารถเดินได้สะดวกนะครับ มีความแข็งแรงทรงตัวได้ดีนะครับ ในการที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ซึ่งฐานนี้นะครับ สามารถ รับน้ำหนัก รวมแล้วนะครับ เป็นพันกิโลครับ
ฐานนี้มีชื่อว่าฐาน Aerial Runway นะครับ ซึ่งเป็นไฮไลท์นะครับ ประจำ ประจำฐานลูกเสือนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เราจะใช้นั่งร้านทั้งหมดนะครับสี่สี่ชั้นนะครับ ก็สูงประมาณสัก ยี่สิบ เมตรนะครับสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร เชือกเราจะใช้เชือกสองเส้นในการโรยตัวนะครับ เชือกเส้นแรกนะครับ ด้านบนเนี่ยจะใช้เชือกเชือก ยี่สิบ มิล ข้างล่าง ยี่สิบแปด มิลนะครับ เพื่ออ่า ป้องกันอันตรายให้กับเด็กๆนะครับ แล้วก็เราก็จะมีชุด อ่าชุด safety นะครับ เป็นชุด safety ให้กับให้กับนักนักเรียนนะครับ ให้กับนักเรียนที่ที่เข้าเข้าเข้ามาใช้นะครับ ฐาน aerial นะครับ แล้วก็จะมีอ่าผู้กำกับนะครับ ดูแลที่ฐานนี้นะครับ จะใช้ผู้กำกับทั้งหมดห้า ห้านาย นะครับ แล้วก็จะใช้ชุด safety นะครับ เพื่อป้องกัน เอ่อเพื่อให้มันมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ครับ ครับสำหรับฐานนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
สิ่งทั้งหมดเราต้องไปใช้ในทางที่ถูกต้อง
ฐานนี้นะครับ
ถ้าตอนอายุ
คือกำแพงขาวดำนะครับ ซึ่งกำแพงขาวดำนี้ทำไมถึงได้ชื่อว่าขาวดำนะครับ เนื่องจากว่าฝั่งหนึ่งจะเป็นยางมอเตอร์ไซค์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเชือกนะครับ ซึ่งมีสีขาวกับสีดำ ก็เลยได้ชื่อนี้ว่านี้ว่านะครับกำแพงขาวดำนั่นเอง ซึ่งในการปีนทั้งสองข้างนี้นะครับ ก็จะมี feel ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ฝั่งที่เป็นล้อยางเนี่ยก็จะมีความยืดนะครับ หรือความเหนียวของยางเนี่ย ในในความรู้สึกในตอนขึ้นกับตอนลงเนี่ยมันก็จะต่างกันออกไปนะครับ ใครที่ขึ้นฝั่งยางก็จะอาจรู้สึกเสียวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันจะมีความยืดหยุ่นมากนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเชือกนะครับ เป็นเชือกขนาด เอ่อสิบสองมิลนะครับ ในการถักเป็นตะข่ายนะครับ ใช้สำหรับการเหยียบในการ ขึ้นลงนะครับ ขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้ย ทำไมอ่ะ มันขึ้นไม่ได้
พอจะขึ้นถอยก่อน
ฐานนี้มีชื่อฐานว่าบันไดลิง บันไดลิงนี่ก็จะเป็นการขึ้นลงในแนวดิ่งนะครับ แล้วก็ฝึกเรื่องของการทรงตัว กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขานะครับ เรื่องของการทรงตัวนะครับ เราก็จะปีนขึ้นไปแล้วก็ไปสั่นกระดิ่งนะครับ อาจจะปีนอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงอีกข้างหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ในเบื้องต้นนะครับก็ ให้ผู้กำกับนะครับ เป็นผู้ดูแลนะครับผู้ผู้กำกับประจำฐานนะครับขอขอบคุณมากครับ ฐานนี้มีชื่อฐานว่าฐานทาซานนะครับ เป็นการโหนตัวข้ามข้ามน้ำนะครับ เพื่อสร้าง
ความหวาดเสียว
อะไรล่ะ ความหวาดเสียวความตื่นเต้นนะครับ เป็นการผ่อนคลายอารมณ์ของ ลูกเสือเนตรนารีนะครับ สร้างความสนุกสนาน นะครับ หลายๆคนก็ชอบนะครับ ชอบที่จะเล่นในฐานนี้นะครับ
ครับ ไม่ต้องทำ อย่าเลย
นี้มีชื่อว่าฐานสะพานลิงนะครับ ฐานสะพานลิงนี้จะเป็นการ แขวน
ไม้
แขวนไม้เชือกนะครับ เพื่อเป็นการฝึกการทรงตัวของลูกเสือเนตรนารีนะครับ ให้ก้าวไปทีละก้าวอย่างมั่นคง นะครับ แล้วก็ ฝึกในเรื่องของจิตใจนะครับ บางคนในก้าวก้าวก้าวไปข้างหน้าไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าข้างหน้านี้มันมันแกว่งนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการฝึกในเรื่องของจิตใจด้วยนะครับ เรื่องของการทรงตัวนะครับ ฐานนี้ก็ มีผู้กำกับดูแลอยู่ประมาณสามท่านนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพบฐานต่อไป
ไปเล่นเลยยังว่างอยู่
นี่มีชื่อฐานว่าฐานถลกหัวเสานะครับ เป็นการ สร้างความสามัคคีนะครับ ในหมู่ของลูกเสือ นะครับ ว่าจะ มีความสามัคคีกันขนาดไหนนะครับ เราแบ่งออกเป็นสองฐานสองเสานะครับ โดยใช้ ลูกเสือนะครับแปดคนหกถึงแปดคนในการทำกิจกรรมนะครับ ก็เพื่อ อะไรล่ะเขาเรียกว่า
ฝึกความสามัคคี
สร้างความสามัคคีนะครับฝึกความสามัคคีใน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 หมู่ลูกเสือนะครับขอขอบคุณครับ
สำหรับฐานนี้นะครับคือฐาน ลอดถ้ำนะครับรูหนอนหรือลอดอุโมงค์ก็ได้นะครับ
ลอดอุโมงค์
ฐานนี้นะครับเราจะใช้ยางล้อรถยนต์นะครับ ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้ว หรือ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เพื่อสะดวกสำหรับการลอดนะครับ โดยจะมีสแลนดำนะครับคลุมข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ เราสามารถ ลอดเข้าไปเป็นระยะทางประมาณ สิบห้า เมตร นะครับ ประมาณ สิบห้า เมตร ซึ่งแต่ละช่วงก็จะมีช่วงที่ไม่มีล้อยางนะครับ ใช้สำหรับ ระบายอากาศนะครับ เพื่อให้เด็กนั้นสามารถลอดได้ยาวๆเลยนะครับ ฐานนี้นะครับทดสอบจิตใจของเด็กนะครับ ในการที่จะไปให้ถึงปลายทางให้ได้นะครับ ถ้าเด็กที่ ไม่สามารถไปได้เนี่ยเราก็สามารถหยุดกลางคันแล้วก็ออกมาจากฐานตรงนั้นได้เลยนะครับ เป็นการเซฟเด็กไปด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถ มาทดสอบได้ครับสำหรับฐานนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำฐานกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะครับสิบฐานด้วยกันนะครับ กิจกรรมนี้จะอยู่บริเวณหาดวาสุกรีนะครับ ระยะ ฐานทั้งหมดนั้นอยู่ใกล้ๆกันนะครับ จะได้จะได้ดูแลช่วยกันได้อย่างได้อย่างปลอดภัยนะครับ เราจะดูแลเด็กๆได้อย่างทั่วถึงนะครับสำหรับในบางโรงเรียนนะครับ ถ้าอยากจะมาทำอาหารด้วยนะครับ ประกอบอาหารนะครับ เราก็มีลานกิจกรรมให้นะครับ แล้วก็ถ้าจะนอนนอนนอนพักค้างคืนนะครับ มีห้องสุขา นะครับ มี จุดบริเวณกลางเต็นท์นะครับทำกิจกรรมสันทนาการภาคกลางคืนได้นะครับ ก็ลองลองไปติดต่อที่ กองการศึกษานะครับ เทศบาลเมืองตะลุบันได้นะครับครับก็ขอขอบคุณมากครับ